สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะก็มาพบกันกับแนวทางเนาะแนวทางเอ่อเลขธูปนะคะ ขอธูปเจ้าที่เจ้าทางวันพระนะคะ ทุกคนวันพระวันนี้วันพระที่สิบแปดนะคะ โอ้วันเลขวันที่ก็สวยๆนะหนึ่งแปดนะคะสิบแปดนะคะ ทุกคนขอโชคขอลาภนะคะลาวพัฒนาก็ดีนะคะฮานอยก็ดีนะคะ เมื่อวานเจอตองศูนย์ไปนะคะ <laughs> ว้ายหาทางกลับบ้านเกือบบ่พอค่ะอ้าวนี่นะคะ เจ้าที่เจ้าทางจะให้ตัวไหนนะคะ วันนี้ก็ถวายกล้วยอีกเหมือนเดิมนะคะ ถวายกล้วย โอ้ยถวายกล้วยไปอันนี้หวยอันรัฐบาลก็มีตั้งแต่ฟาดทั้งธกสทั้งไอ้นี่เลยนะคะหนึ่งสี่นะคะอ่ารออันนี้ก่อนนะคะ โอ้ยพอปูบอกว่าอันตรงอันนี้ซะก่อนว่าสันไหว้เสร็จแล้วค่อยนับว่าสันมีกี่ลูกนะคะ เดี๋ยวค่อยนับเด้อทุกคนเด้ออาสาธุสาธุสาธุเด้อค่ะลูกขอสู่ขอลาภขอสามตัวตรงให้ เอฟ ซี นะคะ วันนี้วันพระนะคะ เปิดโชคเปิดลาภนะคะ เปิดดวงนะคะ การเงินการทองนะคะ ให้ เอฟ ซี ที่ผ่านไปผ่านมานะคะ ใครเห็นเลขธูปนี้นะคะ ใครแวะมาเลขธูปนี้นะคะ ก็ขอให้หมานขอให้เฮงขอให้ปังขอให้รับทรัพย์นะคะ ขอให้รวยยกช่องนะคะ ช่องปุ๋ยพารวย Channel นะคะ มาติดตามช่องนี้มีแต่เงินมีแต่ทองใส่เด้อเมิดหนี้เมิดสินค่ะ สุขภาพแข็งแรงกันทุกท่านนะคะ บอกแต่ผู้อื่นแอดสิรอดอยู่ว่าติ <laughs> เอาสู้ๆค่ะทุกคนนะคะ โอ้ถวายกล้วยหอมอีกเหมือนเดิมนะคะ รอดูนะคะ เดี๋ยวเพิ่นบอกว่าต้องไหว้เสร็จก่อนค่อยนับว่าสันมีกี่ลูกเนาะเรียกก็สินับอย่างเดียว <laughs> ว้ายเม็ดเดียวไม่ใช่มาแล้วบอกค่ะ เอาเจ้าที่ว่ามาแท้ว่าสั่นเม็ดเดียวเรานะคะ มาแล้วนะคะ เลขวันพระนะคะ แสดงว่ามาแน่นอนนะคะ ตัวนี้นะคะ งวดก่อนรัฐบาลไทยโอ้ยลูกก็ขอบคุณหลายๆด้วยสาธุสาธุเนาะรัฐบาลฟาดตั้งแต่ธกสนะคะ ยันออมสินนะคะ ออมสินนะคะ ยันไอ้นี่เนาะรัฐบาลไทยนะคะ มาทั้งสี่มาทั้งหกนะคะ เสียดายนะคะ ตัวเดียวนะคะ ที่มีผลต่อไอ้นี่จะได้เงินนะคะ <laughs> เพิ่นให้สี่หนึ่งหกบ่ค่ะ เราก็แปลงเอาแล้วค่ะบางท่านก็เห็นเป็นหนึ่งแปดนะคะ แต่ว่าแอร์เห็นเป็นสี่หนึ่งหกเนาะสี่หนึ่งหกนะคะ มาทั้งสี่มาทั้งหกเลยนะคะ ฟาดธกสเลยนะคะอุ้ยถ้าเลขถูกตรงกับวันเนี้ยไม่ธกสก็ออมสินทุกคนแคนแคนโลดโอ้ยถ้าวันไหนแอดเออไม่ไอ้นี่นะคะ ไม่หลับก่อนนะคะ ปกติก็จะจิ้มไว้ก่อนเนาะมีรอบหนึ่งโอ้ยสูนหลายหลับว่าสันโทรศัพท์ยังคามืออยู่ค่ะเพราะละจิ้ม รับก่อนค่ะ โอ้ยบ่ได้ซ้ำโอ้ยงวดว่าหันนี่บ่พลาดเลยมีไผได้บ่น้อจ้ะนี่แหละเพิ่นมักไปเพิ่นบ่ค่อยตรงปกค่ะ รัฐบาลไทยไปไม่ถึงนะคะ ไปไม่ได้สู้ไม่ได้นะคะ เจ้าที่เขาแรงค่ะ ของเขาแรงกว่าบ่ค่ะ อ้าวเก้ามาแล้วนะคะ เม็ดเดียวหนูเข้าแล้วค่ะคักคักละเฮ้ยเอาให้ เอฟ ซี เพิ่นหมานเพิ่นเฮงเพิ่นปังนะคะ ให้สมชื่อกับวันศุกร์นะคะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะ ยินดีต้อนรับ เอฟ ซี นะคะ ที่เพิ่งเข้ามาติดตามรับชมรับฟังเด้อเขามาเมาเลขนำกันจ้ะเมาแล้วออกบ่ได้เด้อสองนี้ <laughs> เอาดูเป็นแนวทางนะคะ ทุกคนดูเป็นแนวทางเด้อจ้ะโอ้ย ใครเข้ามาก็ความหวังเต็มเปี่ยมนะคะ เจ้าของช่องก็เช่นเดียวกันนะคะ แบ่งปัน แต่ว่าเจ้าของช่องนี่สากกระเบือยันเรือรบเด้อจ้ะรอดูเด้อดูเป็นแนวทางกันไปนะคะ ชอบแนวทางไหนก็จัดนะคะแอดก็ไม่รู้ว่ามันจะมาตัวไหนนะคะ แต่ว่ามากมาเฮ็ดแนวทางร้อยหางสองร้อยหางก็มาส้มนำกันจ้ะเบิ่งนำกันนี่แล้วเบิ่งเป็นแนวทางแล้วแต่ผู้มักนะจ๊ะเนาะโอ้ยช่องแอดนี่เฮ็ดหมดซุอย่างเลยเขาเจ้าด่าจนคร้านด่าแล้วค่ะ <laughs> เอฟ ซี เพิ่นก็หัวขวนไปเนาะเพิ่นเพิ่นเมื่อยด่าค่ะ <laughs> อ้าวนี่ล่ะค่ะทุกคน ชีวิตเฮาเนาะจริงจังหลายบ่ได้เพิ่นว่านี่ล่ะค่ะจุดธูปเสร็จก็จะไปนอนนะคะ ปวดหัวปวดตาปวดตัวนะอัดคลิปให้ เอฟ ซี นะคะสามตัวบอกโอ้ยแอดสามตัวจะลงตอนไหนให้แอดตื่นก่อนเด้อค่ะ ให้แอดตื่นก่อนเด้อจ้ะแอดยังบ่ทันได้นอนอยู่จ้ะนอนตั้งแต่ตอนหัวค่ำนู่นแล้วก็ไม่หลับอีกเลยนะคะทุกคนนี่ล่ะมันสิป่วยย้อนแนวนี่ล่ะค่ะบ่หลับบ่นอนนี่กลางคืนว้าวว่าแม่นว่าสิมาเลขบ้านบ่เนาะเก้าเจ็ดสามคักๆหนูว่าสาธุสาธุสาธุบ่รวยมื้อนี้สิรวยมื้อใดเพิ่นว่าจัดมาค่ะ แต่ว่าเจ้าที่ชอบไปฮานอยเด้อใครมีทุนก็ดักฮานอยไว้นะคะ วันนี้วันพระนะคะ โอ้เลขสูงค่ะทุกคนเจ้าที่ให้เลขสูงเลยนี่ไปทุกงวดนะคะ เลขเด่นเจ้าที่นะคะ โอ้ยแม่นก็เลขเด่นสูตรกับเลขเจ้าที่นี่แหละค่ะ เจ้าที่หูจักฮอดลักลงลักลอยเด้อพวกเจ้าอย่าว่าเด้อว้ายช่องแอดแห่งเลขเด่นเป็นสิบตัวพุ่นค่ะ เจ้าที่สามตัวเจ้าที่เขาหลายก็แอดอีกเจ้าที่ของเจ้าที่ลางลางงวดก็ได้แปลเอาค่ะบางงวดก็แปลเอานะคะ แปลบ่พอแปลงพร้อมบัดนี้อ้าวอ้าเลขวันเกิดเจ้าแม่ได้นี่ แปลงเอาแล้วค่ะเก้าหนึ่งหกหนึ่งนะคะเก้าหนึ่งหกหนึ่งเก้าศูนย์หกศูนย์นะคะนานได้หลายตัวเลยได้บาท <laughs> ได้เยอะแล้วนะคะ โอ้ยแอดเจ้ากับนาวคงไผคงมันเนาะโอ้ยอันนี้ก็คือเป็นแต่คือเลขแท้จ้ะ <laughs> อันนี้ก็คือคือเลขแท้กล้วยหวายนี่แหมกล้วยเขามีขีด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 อยู่กับแปะเป็นเลขเนาะโอ้ย โอ้ยเก้าเจ็ดนะคะอู้เลขวันพระเลยนะคะ ทุกคนถือว่าเลขสวยนะคะ โอ้ข่อยคือจับได้เลขงามแท้ปวดตาจังเลยนะคะ ไม่หลับไม่นอนเนาะนอนไม่หลับนะคะเป็นไรไม่รู้ ระบบข้างในพังหรือมั้งแอด นอนวันละแป๊บแป๊บเองนะคะ บางทีก็เบลอนั่นแหละ ทุกคนเห็นแอดเบลอก็อย่าด่าเด้อค่ะ มันบ่หลับบ่นอนค่ะจะมันเป็นจังใดก็ยังมนุษย์ค้างคาว เก้าเจ็ดนะคะ ทุกคนเก้าเจ็ดนะคะ ออกมาแล้วนะคะป้าดหนูเอาสู่เอาลาบมาให้หมู่เพิ่นปานนี่ก็ขอให้หนูโอ้ยได้ขึ้นเป็นร้อยเท่าพันเท่าเด้อจ้าสาธุบุญบารมีเด้อโอ้ยรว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 ยบ่เจ็บบ่จนค่ะ ใครเจ็บใครป่วยอยู่ก็ให้หายนะคะเอ้ยเอาถูกเอาสู่เอาลาบเอาปวดหัวไมเกรนออกไปจากหัวลูกแนวซั่นอยากกินข้าวกับป่นเด้ฝนตกนะคะ ฝนตกกันไหมเนาะทุกคน ที่บ้านตกเฉอะแฉะตกทั้งวันเลยนะคะ แต่ก็ดีนะคะ แต่ก็สองวันตกทีก็ได้จ้ะ <laughs> สองวันตกทีก็ได้จ้ะ เวลาตกก็ตกโอ้ปีนี้ฝนดีค่ะ ปีก่อนนี่โอ้ทุเรียนตายเลยตั้งหลายต้นนะคะ ทุเรียนตายนะคะ ตายกันเป็นแถวเลยปีนี้นะคะ ไม่ตาย ปีนี้ฝนถือว่าโอเคอยู่นะคะ โอ้แต่ไอ้ที่ต้นที่ตายนั่นคือต้นกำลังจะออกลูกพอดีเลยนะคะ เสียดายมากเลยห้าต้นตายโอ้กำลังสิเป็นหน่วยนะจ๊ะเนาะรดน้ำอยู่นะคะ แต่มันรดไม่ไหวค่ะ คนรดน้ำก็สิตายคือกันฮ้อนเลยมันแห้งโพดเนาะอู้แต่ว่าปีนี้ชุ่มฉ่ำเลยนะคะ โอ้ตัวใดเนาะมาลูกขอตัวสุดท้ายอู้ขอสามตัวตรงเนี่ยจะเข้าพรรษาปีนี้บ่ได้สามตัวตรงก็จะทีเลยแต่ก็ต้องแปลงเอานะคะทุกคนได้แต่สองตัวนะ แต่ได้หนักๆเลยก็รัฐบาลไทยแล้วก็ธกสงวดที่ผ่านมานะคะสองบาทมาดีกว่าบาทหนึ่งตัวละกรีดว่ามันเป็นล้านแอดว่ะว้ายดีใจเนาะจ้ะ <laughs> ดีใจเนาะเก็บเรียบว่ะติโอ้ยลูกขอแบบเศร้าหอดคำเลยจ้ะ ปัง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 นะคะสิเบิ่นสิหามสิเลี้ยงสิตองจัดมาโลดจ้ะสิเป็นตัวใดเนาะมาเนาะเลขวันเลขวันไอ้นี่นะคะ เลขวันพระมาแล้วนะคะ จะมีปมมีแปดไหมนะคะแปดบ่ตรงมาดอกเอาหกนั่นมาจ้ะ เอาหก หกก็สวยได้เก้าหกนะคะ มันจังสิบ่ได้แปลหลายตัวเด้ ลูกจังสิบ่ได้แปลหลายตัวค่ะ สิไปซื้อเลขกันวันเกิดเจ้าแม่อีกเนาะ โอ้ย ก็เลยว่า หกคักๆเลยนี่ นั่น โอ้ย สาธุ สาธุ แม่นแท้ แม่นแท้ อ้า เข้าแท้มื้อนี้ บ่รวยมื้อนี้สิรวยมื้อใดจ้ะ เอาลองดูเด้อทุกคนนะคะ เป็นเพียงแค่แนวทางแสดงว่ามีเก้ามีหกมีเจ็ดบ่มื้อแลง โอ้ เลข เลขสูงเนาะ เอาวันพระบ่มีแปดติจ้ะ โอ้ เจ้าที่ว่าแปดดับว่าซั่น <laughs> แอดเว้าเล่นนะ เว้าเล่นเว้าหัวไปจังซั่นเด้อล่ะ ว่าอย่าสิไปว่าอั่น เอาได้ยินเจ้าแอดว่าเจ้าที่ว่าแปดดับว่าซั่น ว้าย ข้อยเว้าเล่นซื่อๆ มันบ่มีในนี้มันก็สิดับตั่ว ว้าว มาแล้วค่ะ เก้าเจ็ดหก นะคะ เก้าเจ็ดหก เก้าหนึ่งหก นะคะ เก้าศูนย์หก เก้า แม่นบ่ฮึ หนึ่งหกบ่ เก้าเจ็ดหก นะคะ เออ นี่แหละ อย่าแปลหลายตัวอะไรมันสิหลายอัน เอานี่นะคะ ทุกคนถ้าชอบ เอ้า เหมือนจะติดดับหรือเปล่าทุกคน <laughs> ดูไปดูมาเหมือนจะติดดับเลยนะคะ อ้าว บัวดับเลย เจ้าที่เจ้าทางว่าดับบ่อยู่ดอกว่าสัน เอาลองดูเด้อ จะเบิ้ลจะหามไหมนะคะ ลองดูถ้าเบิ้ลก็จะเป็นอะไรล่ะ เก้าเก้าเจ็ดเจ็ดหกหกบ่ โอ้ยอย่าสิเบิ้ลดูหลายเท่านุก็เมื่อย เอาลองดูเด้อทุกคน ปวดหัว เก้าเจ็ดนี่ไม่ติดเด้ ติดแต่หกเจ็ดอยู่บ่ เอาอย่าสิสนใจเถอะดับเดิบจ้ะ ดับย้อนเลขก็หลายรอบแล้วบ่พากันเข็ดจักเทื่อ เอาแอดก็บอกไปจังซั่นล่ะ อ่า จัดเลยค่ะ เก้าเจ็ดหก นะคะ เก้าเจ็ดหก นะคะ เก้าเจ็ดหก ค่ะ อ่า ขอให้สามตัวตรงนะคะ โดยเฉพาะฮานอยนะคะ ทุกคน ฮานอยปกตินะคะ จัดไว้เด้อ ฮานอยปกติ ฮานอยกาชาด บ่กะลาวสตาร์นี่แหละค่ะ อ่า เจอกันนะคะ ทุกคนหลังแอร์ตื่นพุ่นละจักค่ำๆพุ่นละจักโมงบูค่ะจังสิตื่นบ่ทันได้นอนอยู่ปานนี้ เอานี่ล่ะค่ะ ทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะ แอดลาไปก่อนเด้อ ขอให้หมานขอให้เฮงขอให้ปัง อ้าวอย่าฟ้าวนับอันนี้ก่อนเด้อจ้ะสาธุลูกขออนุญาตนับกล้วยนี่เด้อจ้ะ มีจักอันเนาะกล้วยอันบักใหญ่หนึ่งค่ะ กล้วยหอมยาวๆเนาะแม่ โอ้ยจังแม่นนานสุกคักอุ้ยงามคักจ้ะ หนึ่ง สองนะคะ สอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง สิบสาม อ้าว วันนี้มีสิบสามนะคะ วันนี้มีสิบสามลูกนะคะ เขาเอิ่นเอียงก็หนึ่งหวีนะคะ สิบสามหน่วย วันนี้มีสิบสามหน่วยนะคะ <laughs> สำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อนเด้อ ขอให้หมาน ขอให้เฮง ขอให้ปัง ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ สาธุ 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 รวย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  ยกช่องเด้อ มื้อแลง เอารถสิบล้อไปขนเอาเงินค่ะ กลับประเทศเฮา เอ้ย เอากระสอบไปนำค่ะ กระเป๋าเดินทงเดินทางหมู่นั่น เอาไปใส่เงินค่ะ ไปละค่ะ สวัสดีจ้า